ถึงเวลาเลิกงานยามเย็นนะครับสำหรับการซ่อมแซมซ่อมบำรุงอาสม 2.5 นะครับ จริงๆ เรียกชื่อเต็มคืออาสมฤาษีดนตรีกวีศิลป์ 2.5 นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะสายชาติ เราได้ทำการสะพานเชื่อมมาสู่โซน B นะครับ แล้วก็ปูพื้นไม้ไผ่ซึ่งยากมาก ซึ่งไม้ที่บ้านมันไม่ตรงเท่าไหร่ต้องดัดต้องอะไรก็เป็นร่องนะครับ ฝนตกนะครับ พายุเข้าแค่2 คืน น้ำขึ้นนะครับ ดีที่ทำโครงสร้างคานเสาค้ำยันอะไรไว้ก่อนนะครับ ใช้เวลาในการทำวันนี้ไปถึง 10 ชั่วโมงเลยนะครับ 11 ชั่วโมงนะฮะเราใช้สกรูนะครับตะปูเกลียวเป็นตัวยึดนะครับ ใช้ตะปูตอกแล้วมันเด้งคืน โอ้โห ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้เห็นนะครับเพราะบางคนถามว่าทำถึงไหนแล้วเอ่ยเลิกงานก็นั่งจิบน้ำเก๊กฮวยมีฟองกันสักหน่อย อันนี้คือโซน A นะครับโซน A ตอนนี้คือยังไม่ได้ซ่อมนะครับ แต่ก่อนแต่เดิมคืออาสม2นะครับ จากการที่จะรื้อทิ้งก็เลยซ่อมแซมและสร้างเพิ่มเติม ไปเป็นที่นั่งริมน้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เราเกือบจะสร้างไม่ทันที่น้ำจะท่วมบ่อนะครับ เห็นไหมครับ ใครเคยดูคลิปก่อนๆหรือเคยดูภาพที่โพสต์เขียนว่าข้างล่างเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนยังลงไปทำงานได้อยู่นะครับ ตอนนี้ความลึกอยู่ใต้ข้างล่างเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันก็ประมาณเกือบจะถึงเอวได้มั้งครับ ลงไปทำอะไรไม่ได้ละนอกจากทำโครงสร้างข้างบนต่ออ่ะเก็บบรรยากาศมาฝากยามเย็นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเลย6 โมงเย็นแล้วเสียงเหนื่อย ใครว่าทำง่ายไม่ง่ายเลยครับ นั่งทำนั่งตอกนั่งงัด นั่งต่อจอยเสียบข้างล่าง โอ้โห ทั้งเจาะทั้งแค่นี้เองพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับสำหรับอาสมฤาษีดนตรีกวีศิลป์2เอาไว้นั่งเล่นกีตาร์แต่งเพลงร้องเพลง จิบกาแฟหรือคุยอะไรนู่นนี่นั่นกับเพื่อนฝูงหรือกับครอบครัวอ่ะก็สร้างไว้นะครับเผื่อใครอยากจะชมว่าไปถึงไหนโซน A ต้องทำอีกนานนะครับโซน B กำลังเร่งทำนั่นเองนะครับเดี๋ยวใส่ราวกันตกแต่ตอนนี้คือปูพื้นก่อนนะครับอ่ะขอบคุณครับที่รับชมจากการที่ผม